ปีนี้ปีสองศูนย์สองศูนย์นะเจ้า มาถ่ายซากุระหำละเนาะ มันยังบานมาหมดเลยเจ้าน่ะ ตั้งฝ่ายมันเนาะ กำเดียวถ้ามันมาบานพร้อมกันเดี๋ยวป้าดาวมาถ่ายให้แหมเนาะแถวนี้มันมันงามเจ้า ได้ดูรถไฟตัวเนอะได้ดูแม่น้ำตัวเนอะอยู่ใกล้บ้านนี่แหละ ซิงกันเซ็นมาพ้นเจ้ารถไฟหัวจรวดเจ้าบ่น่ะ โหลำนี่ยาวขนาด มันยังบานแบบพร้อมกันเตือนเนาะ สักสามสามวันคงจะพร้อมกันละจะมาดาว่าถ้ามันแดดนะ เนี่ยเจ้าตอนนี้งามเจ้า ซากุระ แถวนี้ประมาณสามปีสามสิบปีเนี่ย ตอนป้าดาวมาน่ะมันต้นเต่านิ้วมือเขาน่ะเนี่ยเขาปนเอามาปักอ่ะ บนเลิศเจ้าแถวตั้งเหนือบนแต่ถ้าจะไปทายตั้งเหนือบนต้องใจเวลาเป็นวันๆเนาะ หอเข้าหอหน้าไปโตเหียอีกอะบนเจ้ารถไฟซิงกันเซนเจ้า ซากุระก็ได้ดูรถไฟก็ได้ดูเนาะ อยู่ใกล้บ้านนี่แหละเดินมาสามนาที ป้าดาวป้าดาวถ่ายย้อนแสงนะเจ้า จะเดินปิกไปปิกมาหลายรอบมันก็ เหนื่อยอะเนาะ ลองถ่ายย้อนแสงดู ถ่ายย้อนแสงนะเจ้า มันยังบานแบบพร้อมกันเจ้าเนาะ แต่สีมันแดงๆนั่นนะเจ้า ตั้งฝ่ายอ่ะเดี๋ยวถ้ามันบานพร้อมกันเดี๋ยวป้าดาวมาถ่ายเห็นเนาะถ้ามันบานพร้อมกันนี่มันจะงามขนาดเลย ถ้ามันแดดดีๆนะก็บ่เกิน สามวันห้าวันสามวัน ปีนี้บ้านเจ้าเนาะ แม่น้ำญี่ปุ่นมันจะแปลงงามเจ้าพอตะพังแล้วนะ ถ้าแรงมาเนาะดอกซากุระมันบังนะเจ้าป้ากันเอาเสื้อมามานั่งกินข้าวเจ้าสติคนเดินนั่นแหละ มันจะแปลงอย่างดีเลย คนห้ามทิ้งขยะเด็ดขาดเลยนะ ต้องอยู่บนสะพานไทยเจ้า ตั้งหลุมนี่มันเป็นแม่น้ำนะฮะเนาะ จะได้หมดเลยเจ้าตั้งดอกซากุระตั้งแม่น้ำเนาะ ปีสองศูนย์สองศูนย์ค่ะ ถ่ายย้อนแสงนะเจ้า มีมดเจ้าแม่น้ำรถไฟดอกซากุระเจ้าแถวนี้ เดินมาสาวนาทีเจ้าห่อข้าวห่อหน้ามาโตยเห็นมาแล้วโอ้ม่วนเจ้าพอรถไฟเนาะ ตะขาบยักษ์เจ้าฮะเนาะ มันบานเนี่ยมาเสียงแต่เจ้าตาตีมันแดงๆนั่นนะตีว่างๆนี่นะ ตั้งป่ายมันเจ้าบานเนี่ยมาเสียงแต่เดี๋ยวถ้ามันบานพร้อมๆกันก่อนเนาะป้าดาวมาถ่ายให้แถมเนาะ ถ้าบานพร้อมๆกันถ้ามันบานหมดนะเจ้างามขนาดเลยผู้สมบูรณ์ไว้เจ้า หนีไข้วัดมาป่าซากุระดีกว่า ก็เดี๋ยวกลับไปบ้านเสื้อผ้าที่ใส มานี่ต้องถอดทันทีเลยนะเนี่ย ถอดซักเจ้า มันลมมันแห้งขนาดเลย ก็ป้าดาวอยู่บนสะพานนะมันโล่งเนาะ เสียงรถไฟ เสียงรถไฟ